เนี่ยมันย่อยหมดแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย แต่
เออแต่นี่มันเป็นน้ำนมหมดเลยนะ
นี่อย่างนี้อย่างนี้ไม่มีแล้ว
ฝ่อแล้วใช่ไหม
เนี่ยหนอขาวเนี่ยหายไปแล้วเนี่ยเนี่ยบีบเป็นเป็นน้ำนมหมดแล้วเนี่ย เนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ย
โอ้ อันนี้เป็นอันนี้บีบดังแปะแปะแปะเลย
เนี่ย
อืม
เป็นน้ำนมนะ
เห็นไหม
ใช่ค่ะ
ขาวเล่เนี่ย
เอออันเนี้ย
อืม
เพิ่งสี่วัน
สี่วันเอง
สี่วันเอง
ร้อย เห็นเห็นว่าวันแรกที่มาเขาไม่ค่อยอยากแกนี่เท่าไหร่
พอซื้อมาปุ๊บ อ่ะ พอปุ๊บมาลองไปใช้อ่ะอย่างที่ลองไปฉีดอ่ะอย่างตัวอย่างที่มีตัวเทียบอ่ะ
แต่เนาะเขาไม่ได้ตัดสินใจ
อีกตัวนึงอ่ะลองผสมฉีดสามไร่ว่าย่อยย้ายเฉย
ไม่ลอง
ของเขาจะเข้มข้นเลยมองดูมีสีสันแต่เนี้ยใส่ไปอ่ะ มันไม่มีสีสัน
เฮ้ยของจริงปะวะ
แต่แต่เวลาเรากวนน้ำเนี่ย อันเนี้ยมันจะออกเป็นวุ้นวุ้นใสๆใช่ไหมอันเนี้ยมันเป็นวุ้นใสๆแต่อีกตัวนั้นไม่มีวุ้นเลย แล้วลองฉีดดูเนี่ยพอใช้ได้สี่วัน เมื่อวานได้สามวันออกไปคุยกับเพื่อนที่กลางนาก็ไปนั่งเย่อข้าวมาดูแบบบอกเฮ้ยแก ข้าวที่มันงอกเป็นตุ่มตาขาวๆอ่ะที่มันมีเริ่มมีรากแล้วเฮ้ยรากมันหายว่ะตุ่มมันหายหลุดไปเฉยๆกันนะ แล้วพอมาจับที่ว่ามันลอยแล้วแล้วมาบีบ มันก็โอเคนะแบบ ก็บอกว่ามันเอาไม่เยอะหรอกอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เหลือสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยให้ป่าไปสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็ดีแล้วลดต้นทุนมันต้องเท่าไหร่อ่ะ เอาจริงๆนะคนเราอะแบบ <laughs> บางคนแบบ ไปถามคนที่เคยใช้เขายังไม่กล้าพูดเลย
ใช่
ว่า เนี่ยซื้อตัวนี้มาใช้ เนี่ยอย่างผู้ใหญ่อะไรเนี่ยเยอะแล้วน่ะ
ร้อยสามสิบไร่
แล้วแกออกรับจ้างด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่รับจ้างด้วย
แกมีโดรนด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่มีโดรนด้วย
นี่แกนี่ดูเลยเนี่ยที่แกพูดน่ะ
ครบวงจรเลยนี่แกแกจองเลยไปสองตันนั่นน่ะ
เออ แกแต่ก็แกพูดตัวแบบมีเหตุผลผมฟังเออใช่
เออใช่
อย่างน้อยๆอ่ะเที่ยวหนึ่งกำจัดที่หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เหมือน
เออ
เหมือนเราไม่สบายแล้วลองเราไม่กินยาต่อเนื่องมันจะหายไหมล่ะ
นั่นแหละมันเหมือนกันพี่
เหมือนอ่ะคนเราเนี่ยจริงป่ะล่ะ
ใช่
อย่างเป็นโรคมะเร็งเราไม่ตัดทิ้งมันจะหายไหม
นั่นแหละมันก็ลามทุ่ง
ก็ลามไปจนกว่าเราตายอ่ะ
ใช่
เหมือนกันข้าวดีมันมันโอ้กำจัดยากบอกยากกำจัดง่ายไป โอ้โห
หญ้ายังขีดเก็บได้ไงยามันอยู่
ใช่ยังเก็บได้ เรายังเก็บได้รอบสองเงี้ยฉีดรอบแรกเราไม่ตายอ่ะมันโผล่มาเว้ย พอเราจะใส่ปุ๋ยรอบสองเราปล่อยน้ำแห้งก่อนแล้วเราก็เก็บไปเลย เก็บพอได้สามสี่วันห้าวันขึ้นน้ำใส่ปุ๋ยอัดแล้วข้าวก็ข้าวก็พือแล้วปุ๊บใบมันปิดหญ้าหญ้ามันก็ขึ้นไม่ทันแล้วตอนนี้มันก็ทรุดลงไปเรื่อย
ใช่ แต่อันนี่เนี่ยถ้ามันขึ้นมาแล้วไม่รู้จะทำยังไงกับมัน
ๆและอย่างไปเนี่ยไปจ้างเขาเกี่ยวมันก็ดีแต่ถ้ามันเยอะเข้าเยอะเข้ามันบ่อยอะ อย่างเคยโดนห้าพันวันนี้งวดต่อไปอาจจะโดนสักหมื่นนึงเพราะมันเพิ่มขึ้นอ่ะ
ใช่
ใช่ปะล่ะ มันขยายข้าวมันแตกกอกอต้นเม็ดนึงเนี่ยมันขึ้นมากี่กอกี่ต้นนะ
เป็นสิบอย่างเงี้ย
อ่าแล้วรวงนึงมีมีมีกี่กี่เม็ดอ่ะ
ร้อยห้าสิบเมตรจะตีไปเลย
ร้อยห้าสิบเม็ดยังสิบสิบสิบเนี่ยสิบตัวสิบต้นกอนึงสิบต้นเนี่ยเท่าไหร่ปะล่ะ
พันห้าแล้ว
นั่นน่ะ
<laughs>
<laughs> แล้วมันกระจายไหมล่ะ
นี่แหละคนเรา
มันมันโหผมลองมาหลายวิธีแล้วผมถึงได้พูดอยู่ ก็มามีอันเนี้ยแหละเออไปเดินดูเฮ้ยใช้ได้ว่ะยังคุยกับแฟนเลยบอก ถ้า อย่างเงี้ยได้ลดสักเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ไปก่อนน่ะโอเคแล้วเราก็ใช้ไปเรื่อยๆอ่ะถึงมันจะแพงก็จริงอ่ะแต่มันใช้ได้ผลน่ะ
อ่า
อย่างอ่ะมันลดมันลดต้นละร้อยค่ามันลดน้อยลงผลิตน้อยลงเราก็ใช้น้อยลง
ใช่
ใช่ไหมล่ะอย่างเนี้ยอย่างเงี้ยเราใช้ ขวดหนึ่งสองไร่ อ่าต่อไปขวดหนึ่งสามไร่ มันก็ลดลงมาแล้วเราก็ลดจำนวนตัวยาลงมาแต่ตัวนี้ได้เราได้เพิ่มขึ้น